ลงเงินเดือนสูงอายุเราได้ห้าหมื่นหกหมื่นนี่ลีบ่
ก็ได้แล้วแต่ว่าเจ้าเฮ็ดงานโดนบ่เจ้าจักได้คือเขาเจ้าบ่เจ้าอยากได้คือพ่อใหญ่จอนบ่
เอาเฮ็ดงานเฮ็ดงานเอาบ่จังได
เฮ็ดตั้งแต่น้อยๆก็เกษียณเอาเขาก็จ่ายเงินคืนให้ที่นี่ก็เป็นเงินเกษียณเฮาเขาก็หักเงินนั่นแหละ
เอาเขาเจ้า อู้แล้วก็ได้แล้วแล้วก็ได้คูเดียนที่สนุน
เวลาจั่งซั้นหั้นนะ ก็ได้สิได้ตอนเกษียณพู้นล่ะอีกสองปี
มึงสิบ่ได้บ่คันสิ้นเกษียณ
ได้คือกัน
แล้วกูถามตอนละเอียด
เจ้าเด้เด้เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานเนาะเจ้ายังได้เงินจากรัฐบาลฟรีอยู่นี่
อุ้ยกูก็ได้ กูก็ได้ประจำดอกกู
<laughs>
ได้มันเดือนละหกร้อย ตั้งแต่ข้าวหกสิบแม่ บาทนี้แปดร้อย
โอ้ได้แล้วบ่แปดร้อย
สองอย่างพันหก
สองอย่างพันหก
เออ หูตึงกับอันพิการกับอันสูงอายุ ในพันหก
อันนี้ได้สนะอันบัตรคนจนได้อยู่บ่บัตรคนจน
บัตรคนจน
อืม
ก็ไปสอดอ่อนดิ
บ่ได้เดือนเท่าใดสามร้อยหรือห้าร้อย
สามคนเก้าร้อย
สามคนเก้าร้อย
เอออีเหมียวไปอัน เอามากินเบิดละละอีเหมียวอันซื้อของมาเบิดบ่ได้เอาเงิน
เอ้า
หมอไปก่อน
ก็ซื้อแต่บ่ซื้อมันสิได้กินซะนะ